สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ Pipat Wongwiwat นะครับ วันนี้ผมมีเคสอยู่เคสหนึ่งนะครับที่อยากจะมาเล่าเสริมนะครับเพื่อจะสร้างความมั่นใจนะครับว่าการใช้ภาษาอังกฤษนะครับที่เรียกว่า practical English usage นะครับ เป็นอย่างไรนะครับ เราจะเข้าใจอย่างลึกซึ้งนะครับผมคิดว่าเคสนี้นะครับจะเป็นเคสที่ทำให้เรานั้นมีความมั่นใจนะครับบอกว่า เราจะกล้าพูดภาษาอังกฤษมากขึ้นนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับผิดไวยากรณ์ พูดไม่เหมือน native speaker นะครับ ลองดูเคสนี้นะครับแล้วค่อยๆคิดตามนะครับว่าทำไมผมถึงยกเอาตรงนี้นะครับมาเป็นประเด็นที่จะเล่าให้ฟังนะครับ เรื่องของการใช้ภาษานะครับถ้าเป็นทางการเนี่ยนะครับก็จะมีแนวคิด ที่จะให้นักเรียนนั้นเรียนด้วยวิธีการเดิมๆนะครับที่เรียกว่าเอาเรื่องของ grammar เรื่องของไวยากรณ์นะครับเรื่องของ syntax นั้น เป็นหลักนะครับซึ่งเรียกว่า grammatical approach นะครับ เป็น teaching approach ซึ่งก็พยายามเหลือเกินนะครับ เนื่องจากว่าระบบเดิม ไม่สามารถที่จะทำให้ ผู้เรียน ใช้ภาษาอังกฤษได้ในระดับที่ควรจะเป็นนะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็น communicative approach ก็คือเน้นเรื่องของการสื่อสารรู้เรื่องนะครับเป็นหลักเขียนเข้าใจฟังรู้เรื่องนะครับพูดได้ คุยกันแล้วก็สามารถหาข้อสรุปได้นะครับ grammatical approach communicative approach นะครับ ความต่างนะครับในการสอนก็คือไม่ได้เน้นนะครับว่าจะต้องถูก grammar ถูกไวยากรณ์เป๊ะนะครับถ้าไม่ถูกทำไมครับ ศูนย์นะครับได้ไข่มาไม่ได้คะแนนนะครับ ฉะนั้นทุกคนก็จะมี mindset นะครับว่า ถ้าผิดก็คือแบบความผิดนี้มันเป็นเรื่องที่ได้ศูนย์นะครับสำหรับ ผู้เรียนเนี่ยรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่จะต้องทำไม่ได้ถูกไหมครับ ในขณะที่ communicative approach นะครับผิดบ้างถูกบ้างนะครับแต่การสนทนานั้นสมบูรณ์นะครับเข้าใจ ก็ได้คะแนนนะครับได้คะแนนแล้ว นั้นผู้ที่เรียนก็จะมีความรู้สึกผ่อนคลายนะครับแล้วก็ไม่ได้ไปเกรงไม่ได้ไปกลัวนะครับก็ทำให้เขา ออกมาพูดภาษาอังกฤษ ส่วนเรื่องของ grammar เรื่องของ syntax หรือไวยากรณ์นั้นนะครับก็ค่อยๆตบให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับเมื่อเราพูดได้แล้วนั้น ถึงบอกนะครับว่าพูดก่อนฟังก่อนนะครับอ่านเขียนมาทีหลังนะครับ ตัวอย่างวันนี้นะครับก็คือ เป็นตัวอย่างของ ครูสอนภาษาอังกฤษนะครับทางออนไลน์ คือ Teacher John Brown นะครับซึ่งท่านก็จะมาเป็น แขกรับเชิญนะครับของ Bilingual ต้นกล้ามะขานุคานะครับ เรื่องเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นจอไว้นะครับดู ผมโพสต์ เมื่อวานที่ดรจอห์นบราวน์ไปเดินเล่นนะครับในสวนสาธารณะ แล้วเมื่อผมเข้าไปดูนะครับ เนื่องจากว่าเราเคยคุยกันนะครับ ก่อนหน้านี้ที่จะเชิญ Teacher จอห์นบราวน์นั้นมาพูดนะครับ เรื่องของการพัฒนาทักษะในการพูดภาษาอังกฤษนะครับ เมื่อเห็นผมเข้าไปนะครับ ก็ชวนคุย แล้วเขาก็บอกว่าที่คุยกันวันนั้นเนี่ยนะครับ เขายังไม่ลืมนะครับ เขาจำได้ แล้วก็ เขา มีความยินดีนะครับ ที่จะมาสอน ทักษะในการพูดภาษาอังกฤษให้กับเด็กไทยนะครับ ก็เป็น คลิปที่พูดไปนะครับ เดินไป เวลาประมาณไม่ถึง1นาทีครับ ซึ่งผมก็ได้บังเอิญเข้าไปฟังพอดีนะครับ แล้วผมก็ได้เอาเฉพาะส่วนนี้นะครับ ตัดออกมาแล้วก็ใส่ซับไตเติลนะครับ ภาษาไทยภาษาอังกฤษเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะให้ สมาชิกในต้นกล้ามคานุคานะครับ ได้ฝึกนะครับ กับคลิปประมาณ 1 นาทีที่จะฟัง ทั้งสำเนียงของ Teacher John Brown นะครับ ซึ่งพูดก็ พูดไปเดินไปนะครับ มีเสียงหอบบ้าง ก็ได้เห็นนะครับว่าซับไตเติลภาษาอังกฤษเป็นอย่างไร ภาษาไทยเป็นอย่างไรนะครับ แล้วถ้าปิดซับไตเติลได้ยินอะไรนะครับ แค่คลิป 1 นาทีก็จะได้ประโยชน์นะครับ มหาศาลเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ผมก็ทำคลิปอันนี้นะครับโพสต์ขึ้น Facebook เมื่อเช้านี้เองนะครับ ซึ่ง Teacher John Brown นะครับเป็น friend กันทาง Facebook อยู่แล้ว ท่านก็แชร์นะครับ แชร์ตรงนี้ไป แล้วก็ได้เขียนนะครับว่า "Thanks Pipat, I really looking forward to help the children with their English speaking skills" นะครับ พอผมเห็นปั๊บเนี่ยนะครับ ก็เกิดไอเดียว่า ตรงนี้แหละครับที่บอกว่า Teacher John Brown เป็น ครูภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งทุกคนก็คาดหมายนะครับว่าสิ่งที่ Teacher John Brown เขียนพูดนั้นจะต้องถูกต้องนะครับ เพราะเป็นครูนี่ครับถูกไหมฮะ แต่ปรากฏว่าเวลาแกพิมพ์เข้าไปนะครับ แกไม่ได้ใช้ to helping เนื่องจากไวยากรณ์เนี่ยตรงนี้เนี่ยใครเรียน grammar เรื่องไวยากรณ์หลักการต่างๆ ก็ต้องทราบเลยนะครับว่าถ้าเป็น look forward to นั้นต้องบวกด้วย gerund นะครับหรืออาการนามหรือ verb บวก ing นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองนะครับว่าเอ๊ะถ้าเราพิมพ์กันเองบอกเอ๊ะมันผิดไวยากรณ์นะครับ ก็เริ่มมีการ บอกว่าเฮ้ยมันไม่ถูกนะ ต้องแก้นะครับ เดี๋ยวถ้าทำข้อสอบก็จะได้ศูนย์ไปสอบ TOEFL ก็จะได้ศูนย์อะไรเงี้ยนะครับ จริงๆก็เป็น helping นะครับ แต่เราก็มองในแง่บวกนะครับ หรือว่า Teacher จอห์นบราวน์ท่านก็พิมพ์พิมพ์ตกพิมพ์หล่นบ้างก็เป็นไปได้นะครับ หรือถ้าตั้งใจที่จะเขียนนะครับ เราในฐานะผู้อ่านเนี่ยเราก็เข้าใจนะครับ โดยที่ไม่ต้องไป เคร่งครัดว่าจะต้อง helping นะครับ เข้าใจนะครับ ถ้าเข้าใจเนี่ย communicative approach เนี่ยจบเลยนะครับแต่ถ้าทำข้อสอบตกเลยเหมือนกันนะครับ ได้ศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ โดยสรุปแล้วก็จะบอกว่าเวลาจะพูดภาษาอังกฤษนะครับ ในการสื่อสารเนี่ยนะครับอย่าไปเกรงมากนะครับกับไวยากรณ์นะครับตราบใดที่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับผิดบ้างถูกบ้างนะครับ เข้าใจนะครับทั้งผู้รับสารและผู้ส่งสารตั้งใจอย่างไรนะครับแล้วตรงกันการสนทนาถือว่า perfect สมบูรณ์นะครับ และเมื่อเราเห็นพวกนี้แล้วครับผิด ไม่ถูกนะครับครั้งต่อไปนะครับเราก็พูดแก้ไขเขียนนะครับให้มันถูกต้องเสียเรื่องมันมีแค่นั้นเองนะครับก็คิดว่าเรื่องที่เล่าให้ฟังวันนี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างจริงๆเลยนะครับที่จะให้เห็นว่าแม้กระทั่ง native speaker ที่เป็นครูสอนภาษาอังกฤษนั้นนะครับบางครั้งเนี่ยเขาก็ไม่ได้เคร่งครัดนะครับกับไวยากรณ์มากเกินไปนะครับจนรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เป็นทางการนะครับเป็นขั้นเป็นตอนนะครับจน รู้สึกเบื่อนะครับแล้วก็ไม่กล้าที่จะพูดนะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ Pipat Wongwiwat คุยเฟื่องเรื่องภาษาสวัสดีครับ
ขอ อย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ แม้จะร้องไห้
สองข้อนะครับ1ถ้าจะเข้ามานะครับ ต้องตัดสินใจว่าคราวนี้ล่ะจะเรียนรู้ตลอดชีวิต2นะครับจัดสรรเวลาให้ตัวเองสักอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะครับ ให้เป็นกิจกรรมที่ ต้องทำนะครับไม่ใช่เป็นกิจกรรมที่ว่างแล้วทำนะครับต้องถือว่ามันเป็นกิจกรรมที่เป็นตัวหลักเหมือนกันนะครับ ถ้าอย่างนี้นะครับ ผมเชื่อมั่นว่าความสำเร็จนั้น จะเห็นหน้าเห็นหลัง ภายใน2เดือน3เดือนนะครับ6เดือนเนี่ยนะครับโอ้โหเป็นระยะเวลาที่ผมคิดว่าทุกคนนั้นบินได้แล้วแน่นอนนะครับ
If you educate one person, you can change a life. But if you educate many, you can change the world.